สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็ มีทริปนะครับในการที่เราจะไป เที่ยวศรีราชานะครับ ก็อยากจะพาเพื่อนๆไปดูว่า ศรีราชาเนี่ย มีอะไรท่องเที่ยวบ้างนะครับ มีจุดไหนที่แวะพักบ้างนะครับ แล้วก็ เราไปทานอาหารที่ไหน ที่รสชาติดีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับทริปนี้เราก็จะไปในส่วนของ ทีมที่ไปเนี่ยไปทั้งหมด 3 คนนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าวันนี้ ผมจะแนะนำที่ไหนบ้างนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับทีมงานของเราด้วย ช่องBARONตะลอนทัวร์นะครับ ก็จะเป็นการ ไปเที่ยวในทริป ต่างๆของเรานะฮะแล้วก็ จะอยากจะมาบอกเพื่อนๆว่าที่ไหนดีบ้างนะครับ ก็ยังมีที่ไหนที่เพื่อนๆอยากจะให้เราจัดทริปไปก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ยังไงขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ เดี๋ยวติดตามเราว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง โอเค let's go จุดแรกที่เราจะไปนะครับ ก็คือ Space Inspirium นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันคืออะไรนะครับ ก็อยู่ที่ศรีราชานะครับ
เลี้ยวซ้ายไปยังเทศบาลรังสรรค์เหนือซอย 14 แยก 1 แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่เทศบาลรังสรรค์เหนือซอย
ใช้เวลาเดินทางนะครับ
14 แยก 1
ประมาณ1ชั่วโมง50นาทีนะครับ ก็น่าถึงประมาณ 11:25 ระยะทาง 133 กิโลครับ โอเค เดินทาง สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็อยู่ถนน หมายเลข 7 นะครับ มอเตอร์เวย์ มุ่งหน้าไปจุดหมายของเรานะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับ เราก็ผ่านจุดแวะพัก บนมอเตอร์เวย์นะครับ ขาไป ชลบุรีศรีราชาพัทยานะครับ โอ้วันนี้รถเยอะมาก ในส่วนของ คนที่ไปเที่ยวกันนะครับ ก็เป็น long weekend นะครับ โอ้ฝนตกแบบนี้ก็ดีไปอย่าง แดดไม่แรง ไม่มีแดด แต่ถ้าลงไปเที่ยวนี่คงจะเปียกนะครับ ก็ต้องเตรียมร่มเตรียมอะไรกันมาบ้าง ก็ ช่วงนี้ฝนตกนะฮะการขับรถขับลาก็ ให้เพื่อนๆขับช้าๆ ใจเย็นๆนะครับ ทิ้งระยะกับคันหน้าไว้ด้วยนะฮะบางทีเราไม่รู้ว่าข้างหน้ามันเกิดอะไรฮะเกิดเบรกฉุกเฉิน แล้วไม่ทันนะครับ โอ้คันนี้สวยครับ Porsche Cayenne GTS นะครับ ทะเบียนก็สวยด้วยครับ ที่เราก็กำลังเหลือ จะถึงจุดหมายนะครับอีก58กิโล ก็น่าจะอีกประมาณ50นาทีนะครับ ก็คงถึง นี่เราก็ วิ่งมาวันนี้ ดูที่ Drive Info นะครับ 74.5 กิโลเมตรนะครับ 74.6 นะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันนะครับของ Hyundai Staria นะครับ 16.7 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็คือวันนี้ไม่ได้ขับมุดอะไรนะครับขับไปเรื่อยๆนะครับตามสภาพแบบที่เห็นอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ารถมันไม่ได้จอดชะลอติดนะครับ ไปได้เรื่อยๆแต่ไม่ได้ทำความเร็วสูงนักนะครับ90 100 90 100นิ่งๆไปเรื่อยๆนะครับ การบริโภคน้ำมันของรุ่นนี้ก็ถือว่าประหยัดนะครับ ก็ handling ก็เป็นรถตู้นะครับ แต่ว่ามันก็นุ่มกว่า H1 แน่นอนครับ โอเคเดี๋ยวเรายังไงถึงจุดหมายแล้วก็ ติดตามดูนะครับว่าในส่วน จุดแรกที่เราจะไปเที่ยวเนี่ย มันคืออะไรแล้วมันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ เราก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ <coughs> จุดหมายแรกของเรานะครับอีกประมาณ600เมตรนะครับ ตรงนี้จะเรียกว่า ภาษาไทยนะอุทยานรังสรรค์วัฒนกรรมด้านอวกาศนะครับ KSP เอ้ย SKP นะครับ
แม่ไม่เข้ากลัวอากาศ อืม อีก 150 เมตรเลี้ยวซ้าย
นี่ครับ
อีก 150 เมตรเมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่ 1
เราจะถึงสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิ สารสารสนเทศองค์การมหาชนนะครับ
ถึงแล้วจะเข้า ไปไหนคะ
มาดู
Space Inspirium เลี้ยวซ้ายไปเลยนะคะที่รถออกมานะคะตรงไปตึกสุดท้ายเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่ครับจุดหมายแรกของเราป้ายอยู่ด้านหน้านะครับ เข้ามานะฮะจะมีป้ายเขียนอยู่
อีก 200 เมตรเลี้ยวซ้าย
Space Inspirium ตรงนี้ก็ คนไม่ค่อยมากนะครับ ก็พา ลูกๆหลานๆน้องๆหนูๆนะครับ มาเที่ยวชมได้ตอนนี้ก็น่าจะเป็นแบบ เรียนรู้เกี่ยวกับอวกาศนะครับ สุกัสครับอวกาศนี่
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
ประเทศ โลกเราเนี่ยมีดาวอื่นด้วยไหมครับลูก
หนูรู้ค่ะมีดาวเสาร์
มีดาวเสาร์เหรอครับ โอเคแล้วมีดาวอะไรอีกดวงจันทร์นี่ถือเป็นดาวไหม
ดวงจันทร์ไม่ใช่ดาว
ดวงจันทร์ไม่ใช่ดาว โอเคเดี๋ยวเราไปจอดตรงนู้นดีกว่านะครับ อ๋อก็มี
เลี้ยวขวาแล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ผู้มาเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ
ดาวแต่ดาวจะเนื้อ
โดยมากก็จะพา ลูกๆหลานๆมานะครับครับผมว่าไงลูก
บา ดาวก็จะแบบเนื้อเรียบแต่พระจันทร์ มันจะ แต่ดวงดาวหรือพระจันทร์นั่นแหละ มันน่ะก็จะ มันน่ะ จะ ขรุขระมากกว่าดวงดาว
กลับรถแล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อย
อ๋อ นี่ครับ โอเคถึงแล้วครับเดี๋ยวจอดรถก่อนนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมดูนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณในส่วนของลานจอดรถนะครับ ก็มีจอดรถในร่มนะครับด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตัวสเปซนะครับที่เราได้มาเที่ยวนะครับ อันนี้คือจุด หมายแรกนะครับที่เรา มาเที่ยวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์นะครับ อวกาศนะครับ พาลูกๆหลานๆมาเที่ยวได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันข้างในนะครับ ถึงแล้วครับ Space Inspirium อันไหนดาวเสาร์ อันนี้เหรอคะ โอเค let's go เข้าไปเลยนะครับ
หรือที่มีลูกค้าใช้บริการทุกๆ1ชั่วโมง
เช็คอินก่อน อุณหภูมิ ผ่านนะครับ วัดความสูง นะครับเด็กที่สูงไม่เกิน100 เซน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดขายตั๋วนะครับ นี่อะไรเอ่ย ที่นี่ที่ไหนคะ นี่ก็เป็นผลงานของน้องๆหนูๆนะครับที่วาดรูปส่งโอ้สวยเลย อันนี้ค่าตั๋วนะครับอันนี้ก็จะเป็น มีวัดความสูงครับ ถ้าไม่เกิน100 เซนฟรีครับ
ผู้ใหญ่2เด็ก1นะคะเดี๋ยวให้น้องวัดส่วนสูงให้ดูได้ไหมคะ
คุณคัตเตอร์วัดส่วนสูงให้พี่เขาหน่อย
น้องเกิน100 เซนแล้วนะคะทั้งหมด120 บาทนะคะผู้ใหญ่ท่านละ50นะคะเด็กท่านละ20 บาทค่ะ
อ๋อ
รับมา500 บาท
เกิน100 เซนนะครับไม่ถึง140นะครับ
ได้ค่ะ
ก็จะเสียค่าบริการนะครับ
รับมาพอดีนะคะเดี๋ยวรอบัตรเข้าชมสักครู่หนึ่งนะคะ
ไม่แพงนะครับที่นี่ครับ
บัตรสีแดงเป็นบัตรผู้ใหญ่นะคะ บัตรสีชมพูบัตรเด็กค่ะ ใช้จ่ายเข้าทางด้านนี้ทีละท่านนะคะ
โอเค
ขอบพระคุณมากค่ะ Space Inspirium สวัสดีค่ะลูกค้า
ได้บัตรแล้ว go go go
ทั้งหมด90 บาทค่ะ ได้เลยค่ะด้านนี้ได้เลย
แตะบัตรก่อนนะครับ อันนี้บรรยากาศข้างในครับ เนี่ยสุกัสเขาก็จะมีข้อความบอกด้วยนะ ว่าดวงดาวเป็นยังไงบ้าง
จากดาวศุกร์ในสถานะดาวประจำส่งผลให้อุณหภูมิสูงขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืนพื้นผิวก็กลายเป็นน้ำแข็งและลาวา
ไหนลองยกสิ หินก้อนไหนหนักกว่ากัน
ส่วนดาวอังคาร
นี่นะ
ซึ่งอยู่ห่างไกลจากโลกนั้น
บนดวงจันทร์
มีอุณหภูมิ-60 องศา
ก็จะมีแรงดึงดูดน้อยกว่าโลก6 เท่านะครับ
และไม่มีน้ำที่อยู่ในสภาวะของเหลว
นี่ครับ อันนี้คือดวงจันทร์ อันนี้คือโลกเรา
แต่โลกของเรานั้น
ก็จะหนัก
ตั้งอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ราวๆ
นะครับ ก็ให้เด็กดู
โลกเรามีสนามแม่เหล็กและชื้นแม่เหล็กของโลก ซึ่งทำให้โลกจากรังสีและทำให้อันตรายของแสงจากดวงจันทร์ ดังนั้นส่วนที่แตกต่างของสิ่งมีชีวิตโดยเป็นสถานที่ของโลก
นี่เขาจำลอง ของจริงมันใหญ่เริ่ม
ความเฉลี่ยของโลกนั้นอยู่ที่ 15 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิในยามกลางวันและกลางคืนก็ไม่แตกต่างกันมากนัก ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เองทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้
2485 เยอรมันประสบความสำเร็จในการ ทดลองยิงจรวด V2 ขึ้นไปนะครับ ความสูง 100 กิโลเมตรบนพื้นโลก นี่ครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นที่จำลอง แรง G มั้งครับ โอ้มีชุดอวกาศด้วย สุกัสดูสิมีชุดอวกาศด้วยเนี่ยของนาซา เนี่ยมีชุดอวกาศนะ ก็จะมีส่วนบอกนะครับว่าส่วนไหน เอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย แล้วนี้อะไร สุกัสลองขึ้นไหม สถานีอวกาศเทียม รู้หรือไม่ สถานีอวกาศนานาชาติมีขนาดแค่ไหน สถานีนานาชาติเป็นสิ่งก่อสร้างฝีมือมนุษย์นะครับ ที่มีความกว้างใหญ่นะครับที่สุดในอวกาศนะครับ มีน้ำหนัก 375,481 กิโลกรัมนะครับ ความกว้างนะครับ109 เมตรหรือเทียบกับ1สนามฟุตบอลนะครับ นี่ครับจะหน้าตาแบบนี้